จ้ามื้อนี้ก็สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดส้มหมูจ้าก็บ่มีหยังหลายอย่างดอกจ้านี่มีกระเทียมผงนัวรสดีจ้าก็ใส่หนังหมูจ้านี่ก็สิตำกระเทียมก่อนจ้านี่เป็นกระเทียมน้อยสี่ขีดจ้า ก็สิตำก่อนจ้าคันบ่ใส่หลายก็บ่แซ่บจ้า คันเฮาบ่ใส่หลายมันก็ เฮ็ดให้เนื้อเสียจ้า จ้ะตำกระเทียมก็เสร็จเลยจ้า แต่ว่าเนื้อมันหลายเนื้อสองกิโล ใส่เกลือซ้ำนี่แหละจ้า จ้านี่ก็สินวดก่อน จ้านี่ก็ภาพยนตร์หมูจ้านี่หรือหนังนี่ละ
เอาไปตรงกุ้ง
จ้านี่รสดี
อันนี้เอาวะ
จ้านี่ผงนัว
นี่ได้ลูกไงคนบ่เคยเห็น
เออ ใบอีหยังเนาะ
จ้านี่ข้าวสุกเด้อนี่ซาวน้ำจ้านี่ใส่เป็นข้าวเจ้าจ้า
โอ้ยเฮ็ดขายได้นี่ยายลี่เฮ็ดขายเด้อ
สั่งได้สั่งได้ <laughs>
ซ้ำนี่ได้บ่หน่อยดอกนี่
ได้น้อยอ้อ จ้านี่ใส่เกลืออีกจัก
แบบด่วนกะจ่ายเงิน
ช้อนหนึ่งจ้ะ
เท่าใดหกร้อย
จ้ะมื้อนี้ส้มหมูก็คั่นเรียบร้อยจ้าบัดนี้ก็สิมาห่อจ้ะ ห่อใส่ถุง ได้ใส่ตองจ้าเฮ็ดหลายอยู่จ้านี่ ทั้งหมดนี่สามโลจ้า ทั้งหนังทั้งเนื้อ ห่อบ่ยากหรอกจ้ะใส่ถุงยางนี่ละสำหรับคนที่อยู่ในเมืองจ้ะนี่ เฮ็ดแบบง่ายๆ ต้องใส่ตองจ้ะ ทอดก็ได้ บ้านนอกเฮาก็ใส่ ใบตองจ้ะ กินอันนึงก็จุกเลยแหละ อืม จ้ะมื้อนี้ห่อส้มหมูก็เสร็จเรียบร้อยจ้ะให้พี่น้องเบิ่งแค่ส่ำนี้ละจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ครัวบ้านโนนแหน่เด้อจ้าพี่น้องรอเบิ่งคลิปใหม่ๆต่อไปเด้อจ้าสวัสดีค่ะ